โอ้โห อะไรไทย
แต่เหมือนปลาไหลมากเลย
อ่ะไม่ใช่ปลาไหลไทยปลาดุกไทย
คือเขาทำซอสเหมือนปลาไหลเลยเนาะ
อ่าซอสเหมือนอะไรเทริยากิอะสไตล์ปลาไหลเลยอะโยโย่いただきますปลาไหล โอ้รสชาติดี นี่อะไรอ่ะ หมดแล้ว こんにちはทุกคน ถ้าคุณอยากมาเที่ยวญี่ปุ่นแบบすごいก็ต้องมากับฮิโรซาโนะสิครับกลับมาอีกครั้ง Exclusive Campaign อีออน sugoi japan สองพันยี่สิบห้า ที่จะพาผู้โชคดีจาก บัตรเครดิต อีออน มาเที่ยวญี่ปุ่นเย้ ผมจะพาทุกคนบุกฟาร์มมากุโร่กลางทะเลผมเคยดำน้ำลงไปทะเลจับมากุโร่ด้วยนะคุณจำได้ไหมผมมากุโร่คนที่นี่อร่อยมาก โอคาวาจิยามะหมู่บ้านโบราณที่เมื่อก่อนคนญี่ปุ่นเนี่ยพยายามลบจากพื้นที่ของประเทศญี่ปุ่นเลยนะ วัดนานโซอินทริปเสริมดวงขอพรโชคลาภจากพระนอนใหญ่ที่สุด โมจิโกะเรโทรเมืองท่าสุดวินเทจบรรยากาศยุโรป และอีออนโมเอฮาตะฮิกาชิสุดอลังการใหญ่ที่สุดในคิตาคิวชูทั้งหมดนี้แหละครับผมจะจัดให้สำหรับลูกค้าบัตรเครดิตอีออนเท่านั้นนะครับยิ่งใช้บ่อยๆยิ่งมีสิทธิ์เที่ยวญี่ปุ่นกับบัตรเครดิตอีออนที่ร่วมรายการรับฟรีแพ็กเกจเที่ยวญี่ปุ่นห้าวันสามคืนเงื่อนไขตามที่บริษัทกำหนด日本で会いましょう皆さんเจอกันที่ญี่ปุ่นนะสบายดีบูแซ่บๆนะวันนี้มีอะไรแซ่บๆดีไหมคุณตัวสั้น
เพิ่งมาไทยใช่ไหมคะ
ใช่ครับเพิ่งมาเมืองไทยแล้วมีคนชมว่าเดี๋ยวนี้คนนี้สวยขึ้นใช่ไหมครับ จีบได้เลยครับเชิญครับพ่อแม่ขอเนี่ยพ่อแม่แล้วครับ
เมนเองเมนเอง
สวัสดีครับทุกคนสบายดีนะฮะนะผมมาเมืองไทยก็น่าอย่างนี้แหละสดชื่นแบบยิ้มตลอดเลยนะฮะอยู่ญี่ปุ่นแข็งแกร่งนิดนึง ตอนนี้ก็สบายแล้วครับแล้ววันนี้นะครับผมอยากกินอาหารแซ่บๆนิดนึงคุณตัวสั้นแนะนำคุณเป็นคนแถวนี้ใช่ไหม
แถวแถว
แถวเนี้ย
อ๋อค่ะ
ใช่ไหมที่บ้านเกิดเลยนะ
ใช่ค่ะนครพนมค่ะ
ใช่ใช่ ใช่ผมอยากกินอาหารอีสานไงแล้วก็ปรึกษาทุกคนนั่นแหละก็ตัวสั้นแนะนำมานี่
ค่ะ
มีเมนูอะไรบ้างขอดูหน่อยนิดนึงได้ไหม
ลูกพี่ลูกพี่อยากกินอะไรบ้างอะคะ
ก็มีแบบอย่าง
เดี๋ยวสั่งให้เดี๋ยวหนูสั่งให้
ถ้าอาหารอีสานก็แบบปลาดุกอะไรเนี้ย
อ๋อโอเคได้
ย่างย่างปลาดุกแล้วก็ image ผมคือเซ่บๆอ่ะจิ้ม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 
โอเคจิ้มจุ่ม
จิ้มจุ่ม จิ้มจุ่มก้อยเออ
เอาไอ้นี่ไอ้นี่ไหมคะมันปู
ได้ได้ได้มันปูหรอมีด้วยเหรอมันปูโอโอเคโอเคได้ก็มาเหมือนแต่ก็
มันปูมันปูย่าง มันปูนาค่ะ
บรรยากาศอย่างนี้นะนะก็ทำให้ผมนึกถึงช่วงวัยรุ่นนั่นแหละครับ มาเมืองไทยแล้วก็กินอาหารอีสานแบบแบบ
นานแล้วค่ะ
local style นะผมชอบอยู่แล้วแค่ผมกลัวเผ็ดเผ็ดนิดนึงนะไม่ไม่ต้องเผ็ดมากฝากตัวสั้นแล้วกันคนนี้มันเก่งมากครับก็ฝากแล้วกันเมนู คุณคุณแนะนำให้ผมหน่อยแล้วกัน
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
เวลาคือมาญี่ปุ่นก็ผมแนะนำให้คือมาเมืองไทยก็แนะนำให้ผมก็ดีแล้วครับ
ได้ค่ะ
พูดจริง
ฮะ
สวยขึ้นเยอะจริงๆนะผมบอก
สวยขึ้นนะ นะในวันนี้ช่างออกหรอมันโอ้โหเต็มหน้าโหใช้เวลานิดนึง
แล้วเดี๋ยวนี้ไม่ขายขำแล้วขายสวย
โอ้ โอ้โห
เคยขายสวยตลอดแต่มันไม่สวย
ก็โอเคโอเคอ่าอ่า
พี่ ผมว่าจริงๆแล้วอ่ะที่สั่งอาหารไปแล้วอ่ะเหมือนขาดอะไรไปนะ
ขาดเอ่อทำไมรู้อ่ะ เครื่องดื่ม
ได้ค่ะ
เครื่องดื่มสไตล์อีสานก็ได้ครับ
โอซุซุเมะด้วยป่ะพี่
โอซุซุเมะโอมากาเสะโอมากาเสะตัวสั้น
เดี๋ยว
นี่อะไรอ่ะ
นะคะพญานาคค่ะ
พญานาค พญานาคคืออะไรครับพญานาค
น้ำอ้อยน้ำอ้อย
น้ำค็อกเทลเหรอ ชื่อน้องฝนใช่ไหมครับโอเคอย่างนี้เลย
ชัดเจน
ชัดเจนเลยชื่อโทรศัพท์โอซุซุเมะน่ารักมากเลยนะ อันนี้นะ โอ้นั่นก็แหละ โอ้ยเนี่ยちょっと待って
แล้วชนได้ไหมถังขนาดเนี้ย
มะม่วงเปรี้ยว ใช่ไหม
อ๋อใช่ค่ะ
ใช่ไหมมะม่วงเปรี้ยวเนาะ何これ
พี่ลองยกไหขึ้น
อ๋อเอ๊ะอันนี้ใส่ปลาทูอะไรเงี้ยเหรอ ใช่ไหมที่ใส่คอหักปลาทูอยู่ในนี้แหละ โอ้โหน่ารักเลยไอเดียเนี้ยกินด้วยนะ
ไม่ชนก่อนเหรอคะ
อ๋อโอเค แต่งั้นคำพาย
ชนให้
เย่
เย
คำไปภาษาอีสานวะคำไปภาษาอีสานวะ
้
ชนแก้ว
ซนแก้ว
ชงแก้บอ
ซนซนซนแก้ว
พี่แต่เนี้ยชนไห
ชงไห เย่
ใหญ่นะของเราใหญ่
เดี๋ยวนะ ก็
เป็นยังไงครับตัวสั้นเลือกให้
ก็อันนี้คือไม่มีแอลกอฮอล์นี่นะ
เหรอคะ
ไม่มีแอลกอฮอล์นะ
ลองดูอีกทีพี่
มีมีมีเหรอ
ชิมดี
มีบ้าง ผมนึกแต่อะไรเลยไหมอันนี้คือ สมัยวัยรุ่นนะผมไปเกาะปังงาน แล้วก็เพื่อนเพื่อนใส่หมดเลย
ๆอ๋อ
ไหมไทย
bucket เรียกไงเรียกไง bucket style
ถัง
มิกซ์
mix style ประมาณนั้นแต่อันนี้อร่อยกว่าเยอะ
มีสองหลอดนะคะ
ใช่จริงๆนะเวลาชงแก้วอะน้องๆอะใช้สองมือผู้ใหญ่ผู้ใหญ่จะแบบ
มือเดียว
มือเดียวจะทำให้ผมอย่างเงี้ย お願いしますお願いしますยังยังเด็กน้อยนะคะประมาณนี้
ผมเนี่ยมือเดียว
โอ้โหอันนี้มือเดียวไม่ได้ อันนี้ต้องกินสองคนหรือเปล่าเนี่ย
คิมิโนโตะ
ทำไมผมชมพู่อ่ะ
ไม่ได้นะ
พี่ทำมืออะไรอะ
ชอบชอบโอ้มาแล้ว
ขออนุญาตเสิร์ฟนะคะ
อ่า อันเนี้ย เหมือนอะไรอ่ะนั่นอ่ะอันนี้ปลาดุกเหรอ เออข้าวเหนียวใช่ข้าวเหนียวขอบคุณครับ อันนี้เหมือนปลาไหลไหมนะ ปลาไหลย่างอ่ะ
อ่ะงงงง
ผมมาจากชิโซกะเนี่ย
กลัวลูกพี่คิดถึงญี่ปุ่นเนี่ย
เหมือนปลาไหล เดี๋ยวนะผ้าขาวม้าอยู่ข้างบนหัวแต่ข้างๆเนี่ยมีคาบุกิอยู่ตรงเนี้ย แล้วก็เหมือนกับเมืองร้อยกุริโกะอยู่ตรงเนี้ย เนี่ยเนี่ยป้ายกุริโกะแล้วก็มีแบบ
คานิมิโซะ
各用品のこれはここにしかあるって書いてある。อาหารอีสานไง
ไม่กลัวลูกพี่คิดถึงญี่ปุ่นไงคะ
คิดถึงคิดถึงญี่ปุ่นอยู่แต่ว่าอาหารอีสานเหรออันเนี้ย
คิดถึง มันเป็นคอนเซ็ปต์ร้านค่ะชื่อร้านอีล่าอีสานกายะ
อิซากายะ
อีสานกายะ
อีร่างอิซากายะ
อีล่า
อีล่า
อีร่างอิซากายะอีสานคายะ อีสานคายะอันนี้โลกผมรู้ว่าตั้งใจจะพามาที่นี่
อยากมาอยากมาเองค่ะ
อ๋อนี่คอนเซ็ปต์อะไรเนี่ย
เขาเหมือนเป็นอาหารอีสานแต่เขาทำให้มันเป็นสไตล์ญี่ปุ่นค่ะ
โอ้ดีเนาะ
เดี๋ยวพี่ดูต่อดิ
อันนี้เหมือนเหมือนเหมือนกับอันนั้นไงมัมปูที่แบบ
คานิมิโซะเนี่ย
โทโตริอ่ะจังหวัดโทโตริอ่ะแบบเนี้ยนะแล้วก็อันนี้คืออารมณ์เหมือนยากิโตริแบบ แบบที่ทั่วไปญี่ปุ่นนะนะมีแบบเนี้ยอันนี้อันนี้คือหอยอ่ะ
หอยอะไรนะ
หอยซาซาเอะ
ไม่ใช่ค่ะหอย
อันนี้หอยอะไรอ่ะ
หอยนาหอยนา
หอย หอยนาของเมืองไทยเลย
ใช่ค่ะ
โอ้โห อันนี้มันปูปูปูไทยเนาะ
มันปูนา
ดูนะ
ปูนา
พี่ดูนี่ดิ
อ๋อ
อยู่
อันนี้เหมือนยุคเกะแบบสไตล์สไตล์ญี่ปุ่นญี่ปุ่นญี่ปุ่นเกาหลีสไตล์อ่ะอืม อันนี้เนื้อเหรอ
เนื้อค่ะ
โอ้ดี
คนญี่ปุ่นว่าไงคะ
เก่งก่อนนะกันนะ
อันนี้หอมอันนี้หอมมากเลยอ่ะ
อุตส่าห์มาอุตส่าห์มาอันนี้อะไรไหมมันปูคุณคุณชอบ เดี๋ยวไม่ไม่ไม่ตัวสร้างตัวสร้างมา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 จะมาอ่ะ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 
ขอขอ วิหอมมากเลยอ่ะ
โอเคいただきますね
กลิ่นดีมาก
กินดีมากเลยนะ เออ อันนี้กินยังไงครับ
กินจิ้มกับข้าวเหนียวค่ะ
กับข้าวเหนียวนะนะโอเคเชิญครับเชิญครับ
ขอบคุณค่ะ
โอ้ยโอ้ยปุ่นจิ้มไปแล้ว โอ้ยอร่อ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 ยโอ้ยชิโอ้ยชิแซ่บ
แซ่บหลาย
แซ่บไร แซ่บไร
โอ้โหไวมาก
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ โอ้ยเชียว
อุ้ยนี่คน
คนญี่ปุ่นใช้มือ
คนไทย
คนอีสาน
คืออยากเป็น
คนไทยใช้ซ่อม
เดี๋ยวนี้คุณอยากเป็นสาวญี่ปุ่นนะคะคุณระวังด้วยนะคะนะ นะ จิบจิบอย่างนี้เลยจิบจิบดิบเลย ผมใช้มือคุณใจซ้อน โอ้โห ดี
หืม
เนี่ยแซ่บไรเดอร์
วิอร่อยอ่ะ
すいませんすいませんね
คนไทย
居酒屋ไง
วิอร่อยอ่ะ
どうぞどうぞ。ああ、美味しい美味しい。
เดี๋ยวนี้สวยนะ
อีกแล้วพอแล้ว
reaction reaction สวยนะ
เฮ้ยมาอย่างแล้ว เขาไม่เหมือนเดิม
ชื่อน้ำแน่เลย
รู้ได้ไงคะ
ชัดมากเลย แอล อี ดี อ่ะ มีหัวใจด้วยนะน้ำฝน
ใส่เสื้อหม้อห้อมด้วยอ่ะ
อืม
อุ้ย
ตัวนี้จะเป็นน้ำจิ้มแจ่วฮ้อนไม่มีปลาร้านะคะ
ไม่มีปลาร้าครับ
พี่
ดูต่อ
เหมือนอะไรอะ
เมืองโอเด้งดูว่าเมืองอะไร
นาเบะ
นับเบะของญี่ปุ่นเลยแหละ ชาบูอะไรเนี้ย
จิ้มจุ่มสไตล์นับเลย
โอ้โห อันนี้จิ้มจุ่มเหรอครับ อ๋อเหรอ อาริกาโตผมได้รู้แล้วว่าร้านนี้นะผมพูดเลย คนญี่ปุ่นนะอยากพามาที่นี่ แล้วก็หลอกเขา เขาว่ามาอิซากายะนะอีกแล้วไม่เป็นไรหรอกอุตส่าห์มาเมืองไทยอยากกินอาหารไทยบ้างไม่เป็นไรนั่งก่อนแล้วก็เฮ้ย อาหารอีสานนี่นา เหมือนชาบูอะอารมณ์เหมือนวากิวเอห้าชาบูเอ๊ะแล้วคนอีสานนะกินไข่ดิบแบบนี้หรอ
มันมิกกันค่ะแล้วก็เอาไปต้มอยู่ดี
ไม่ได้ตอบคำถามผมนะ
อ๋อ
ผมถามว่าไข่ดิบแบบนี้เหรอ คุณแค่วิธีการเอ๊ะเขาเข้าใจภาษาไทยหรือเปล่าอยากกิน
จะกินแล้ว
มนตาฟัน
จะกินแล้ว
แล้วแล้วตกลงยังไงนะกินไข่ดิบเหรอ
ค่ะแต่เดี๋ยวมันก็สุกไงคะ
อ่าโอเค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 สไตล์แบบนี้เนาะอันนี้ก็คือสไตล์อีสานนั่นแหละแต่ว่า
มันจะนัวกว่าใช่
ก็คือว่า setup สไตล์อะไรทุกอย่างนั้นนะแบบแบบสไตล์ญี่ปุ่นแหละอืมเขาวัตถุดิบอาหารไทยแต่สไตล์ญี่ปุ่นผสมเลยนะโอเค กินอะไรอารมณ์เหมือนซาซาเอะ ภาษาไทยเรียกว่าหอย
จี จีหอยนาค่ะ
จีหอยนา โอเคจิ้มจิ้มอันนี้เนาะ
ครับ
ได้ละลองดูครับ
อันนี้มีปลาร้า
เออโอเคโอ้ปลาร้ามากเลย โอ้โห โอเคผมชอบชอบ
เหมือนอะไรคะ
ผมผมกินได้หมดเลยไงเพราะปลาร้าดีมากเลย คุณชอบมันนะมันปูเนาะ
ไม่กินอย่างอื่นเลย
ใช่คนนี้คนนี้ชอบมันปูมาก บางทีนะไปญี่ปุ่นคุณกับคุณทาคอนนะ คุณทาคอนซื้อมันปูอยู่ กินมันปูเหรอไม่ใช่ครับตัวซ้ำออเดอร์มา
ก็ผมว่าง่ายดิพี่เวลาไปญี่ปุ่นของฝากตัวสั้นคือมันปูอย่างเดียวเลย
มันปูอย่างเดียวเลย
ไม่ต้องคิดเยอะ
ใครบอกว่าอยากจีบตัวสั้น
อีกแล้ว
ซื้อมันปูให้เลยแป๊บเดียว
แป๊บเดียว
แป๊บเดียวมันปู สักสิบกระป๋องอะพอแล้ว ちょっと待ってผมกินอันนี้ได้ไหม
มอง
อันนี้อันนี้ได้ไหม
มองนาน
อันนี้ได้ไหม
ได้
เพราะว่าเขาเรียกผมมานานแล้วล่ะ
ปลาไหลอะพี่
ปลาไหล อ่าปลาดุก
พี่ยังงงเลย
ปลาดุกครับโอ้โห ปลาไหลไทย
แต่เหมือนปลาไหลมากเลยอะ
อ่ะไม่ใช่ปลาไหลไทย
ปลาดุก
ปลาดุกไทย
เออเขาทำซอสเหมือนปลาไหลเลยเนาะ
อ่าซอสเหมือนอะไรเทริยากิอะสไตล์ปลาไหลเลยอะโยโย่いただきますปลาไหล โอ้ รสชาติดี โอ้ยเคยผมได้ได้ปลาดุกอะปล่อยไปแล้วอะ <laughs> รู้สึกเสียดายมากเลย ทำแบบนี้ได้เหรอ เมื่อไรคุณจะได้ปลาดุกนะ ดีนะ <laughs> แต่ร้านนี้เชฟเก่งนะเด็กเออก็เลยรสชาติดี คือลองดูจริงๆอร่อยมากอะ
อื้อหือ เนื้อแน่นเวอร์
ที่บอกเจ้าของร้าน
คุยกับเชฟไหม เชฟเชฟใช่ไหมครับออกออกรายการได้ไหมครับ ได้ไหมครับ เชฟสวัสดีครับชื่อชื่ออะไรเหรอครับ
สวัสดีครับ โจ้ครับ
คุณจ้อ
ครับ
เชฟจ้อนะครับ
ครับ
อันนี้ปลาดุกใช่ไหมครับ
ปลาดุกครับปลาดุกไทยเลย
ทำทำยังไงให้อร่อยแบบเหมือน ปลาไหลญี่ปุ่นเลยแต่เนื้อหนามากเลย
ใช่ครับ
รู้สึกว่าผมเคยได้ตกปลาดุก
ครับ
ปล่อยไปเสียดายมากเลย
<laughs>
คิดว่ากินไม่ได้ ทำยังไงให้อร่อยขนาดนี้ได้
อ่าจริงๆตัวเนี้ยเราก็จะมาหมักกับซอสสูตรของทางร้านเราเป็นแบบ
เอาคนต่างด้านเลยโอเค
ใช่ ก็มีความ mix ความเป็นญี่ปุ่นลงไปในซอสด้วยครับ
อืม
ด้วยความอ่าเนื้อปลาดุกอาจจะมีความหนาความแบบมีความหนึบความนุ่มของมันอยู่แล้วครับ
ครับใช่ไหมอ่ะ ก็เลยรู้สึกว่าแบบได้กินเยอะอะ
ใช่
แบบรสชาติปลาไหลญี่ปุ่นอะสุดยอดเลยครับ
ขอบคุณครับ
แต่ปลาดุกไทยจริงๆ
ปลาดุกไทยครับ
ตัวใหญ่มากเลยนะ
ใช่ใช่ครับเราเราคัดไซส์ใหญ่มาเลยครับ
อ๋อ ก็จริงๆปลาไหลอะปกติก็แพงมากเลยใช่ไหมครับแต่ปลาดุกอาจจะประหยัดได้
ใช่ครับแล้วก็เนื้อก็ดีเนื้อมีความหนากว่าด้วยใช่ครับ
ราคาราคา เออก็ดี อ่าแล้วก็มีซอสของร้านนี้แหละ
ใช่ครับ
ทำให้อร่อยเลย
ครับ
ย่างก็กำลังดีนะหอมอ่ะ
ใช้ย่างเตาถ่านเลยครับ
เท่าทานใช่ไหม
ใช่ครับ
ย่างแบบ ต้องต้องผิวอะผิวผิวไม่ไหม้นิดหน่อยอะเออย่างดีมากเลยครับเชฟถามหน่อยครับ
ใช่ครับ ครับ
คือคอนเซปต์ร้านเนี้ยชื่อว่าอีสานกายะ
อีสานกายะครับ
ทำได้ยังไง <laughs> มาจากไหนอะครับ
<laughs> เราอยากนำเสนออาหารอีสานมาในรูปแบบของญี่ปุ่นเราก็ใช้แบบเทคนิคการทำอาหารแบบสไตล์ญี่ปุ่นมาร่วมด้วยครับ
อืม อ๋อ
อืมก็เลยออกมาเป็น ร้านอีสานกายะครับ
โอ้น่าจะแบบลูกค้าน่าจะญี่ปุ่นก็น่าจะตกใจแล้วก็น่าจะสนุกดี
ใช่ครับก็มีความแปลกใหม่แบบก็จะมีความเอ๊ะอาหารญี่ปุ่นทำไม
ใช่
กินไปแล้วแซ่บเป็นอาหารอีสานอย่างเงี้ยครับ
ใช่ไหมครับอันนี้อยากหลอกเพื่อนเพื่อนญี่ปุ่นเลยอ่ะ
ใช่ครับ
อ๋อก็คอนเซปต์ดีมากเลยนะ
<laughs> ขอบคุณครับ
คนญี่ปุ่นก็ enjoy ได้คนไทยก็ enjoy ได้
ใช่ครับ
อ่า คนต่างชาติฝรั่งอะไรเงี้ยก็ enjoy ได้เลยอ่ะอืมอันนี้คือบรรยากาศทำเหมือนอิซากายะญี่ปุ่นเลย
ใช่ครับแล้วก็อิงมาจากบรรยากาศญี่ปุ่นเลยครับ
แต่ว่าข้างๆคุณก็คือผ้าขาวม้า
มีความ mix กันครับกับอีสาน
<laughs> เนาะ
<laughs> ใช่ฮะ
ใช่ผมผมเพิ่งมาจากญี่ปุ่นนะฮะรู้สึกว่าแบบงงนิดนึงอ่ะ
ครับ
คุยกลางฝั่งนี้มีคาบุกิอยู่ตรงนี้นะห้องน้ำก็มีซูโม่นะ
<laughs>
ข้างๆคุณก็เป็นผ้าขาวม้าคุยภาษาไทยอยู่อะไรอย่างเงี้ยฮะ
ใช่ เป็นวัฒนธรรมร่วมครับ
เริ่มนะเริ่มที่แบบจอยที่ดีมาก
<laughs> ใช่ครับ
เขาไม่ได้เล่นๆอ่ะตั้งใจทำอันนี้ผมรู้สึกนะ ตั้งใจทำก็เลยรู้สึกว่าออกมาศิลปะที่สำเร็จรูปดีๆนะ เชฟขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ไม่ได้นัดคุยเลยมาได้ไง พอดีมองอยู่มองอยู่ก็เลย
เชฟก็ขอไมค์คืนด้วยนะ
ขอบคุณมาก
โอเค
เชฟขอบคุณมากครับเชฟ สดๆเลยคนเรา ของเราสดๆเลย ก็คือ คอนเซปต์นี้แหละอาหารอีสานนั่นแหละอย่างที่คุณแนะนำมาวันนี้ เข้ามาเรารู้สึกแปลกๆเนาะเอ๊ะเหมือนที่ไหนนะอิซากายะญี่ปุ่นมานะอะไรเงี้ยข้างนอกบรรยากาศนะนะอิซากายะญี่ปุ่นเลยแล้วก็พึบนั่งแล้วก็ใช้วัตถุดิบอาหารไทยนั่นแหละแต่ว่าแบบทำเป็นสไตล์ ญี่ปุ่นผสม นะ ก็ผมก็เคยกินอาหารอีสานนะที่เป็นปักซอยอะไรเนี่ยนะที่ผมอยู่สุขุมวิทอะไรเนี่ยก็อาหารอีสานแบบสไตล์อีสานนั่นแหละแต่ว่าอันนี้คือปรับเป็นเนี่ย เนี่ยตัวแบบจานแบบเนี้ย สไตล์ญี่ปุ่นนะอย่างเงี้ยเลย เฮ้ยคิดว่ามึงกินชาบูเหรอ กินโอเด้งเหรอประมาณเนี้ยนะครับแต่ว่าน้ำเสนอที่น่าสนใจรสชาติดีมากเลยนะ
อันนี้อร่อยมาก
เนาะ อร่อยมากเลยนะ
เนื้อแน่นเนาะ
เนื้อแน่นนะ อันนี้ราคาเท่าไหร่
ไม่
อยากรู้อยากรู้อยากรู้
เก้าสิบเก้าค่ะ
เก้าสิบเก้า เชฟ โอ้ยเจ้าของนะเก้าสิบเก้าบาทรสชาตินี้สุดยอดเลยนะถ้าถ้าปลาไหลญี่ปุ่นอะ
สี่ร้อยสี่ร้อยเยน
มันจะเกือบพันบาทอะ ปลาไหลญี่ปุ่นนะ
อันนี้ถ้าเป็นเงินเยนเท่าไหร่
อ๋อ
เก้าสิบเก้าบาทนะใช่ไหมสี่โลเยน
สี่
โอ้
กินได้ไหมคะข้าวหน้าปลาไหลสี่ร้อยเยน
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เนื้อหนามากเลยนะเออ
เออถ้าเอาไปใส่เป็นข้าวเป็นด้งก็น่าอร่อย
โหผมตื่นเต้นมากเลย
เหมือนจะกินอย่างเดียวเลย
เหมือนจะกินอย่างเดียวเลย โดโซโดโซกินได้เลยฮะ ก็อิซากายะเนี่ยนะสำหรับคนญี่ปุ่นแล้วว่าก็คือเหมือนกับ ถ้า อังกฤษก็จะมีบาร์นะสเปนก็จะมีบาร์ใช่ไหมเราเรียกว่าบาร์พับอะไรเงี้ยนะก็คือวัฒนธรรมของฝรั่งนั่นแหละแต่ว่าวัฒนธรรมของญี่ปุ่นที่แบบสไตล์พับอะนะก็คืออิซากายะนั่นแหละอิซากายะคือ ความหมายนะ คุณไม่รู้ใช่ไหมตอนนี้คนไทยก็ชินกับคำว่าอิซากายะนะแต่ความหมายอิซากายะก็คืออีคือ stay alcohol restaurant คำนี้อิซากายะ stay alcohol restaurant ก็ต้องกินแอลกอฮอล์สิครับเรา ก็คือกับแก้มนั่นแหละเรากินเหล้าใช่ไหมคนญี่ปุ่นนะเนาะใช่ไหมคนไทยก็กินเนาะไฮบอลอะไรเนี้ยกินกินเหล้าด้วยอาหารนั่นแหละอันนี้ก็คืออิซากายะของญี่ปุ่นแต่ว่าที่นี่มัน อีสานขยะ อาจจะดังไปทั่วโลกก็ได้นะต่อไปอีสานขยะ อาจจะเมลเบิร์นซิดนีย์อะไรเนี้ยอีสานขยะ
ถ้าเผื่อที่โตเกียวอาจจะเป็นอีสานกายะก็ได้
อีสานขยะ <laughs> อีสานก็คือถ้าคนญี่ปุ่นเรียกว่าโทโฮกุนะแถวสมมุติว่า เซนไดอากิตะอะไรเนี้ยเราเรียกว่าโทโฮกุอีสานนั่นแหละนะก็อารมณ์ประมาณว่า ลิงวัวญี่ปุ่นนะรู้จักใช่ไหมลิงวัวยูตัน น้ำตกยูตันอะไรเนี้ยคนญี่ปุ่นทำแบบนี้ ก็สไตล์ประมาณนั้นนะเออคนญี่ปุ่นเอาปรับเป็น อาหารไทยแต่ทีนี้อีสานอาหารอีสานมาปรับเป็นอิซากายะสไตล์เออ โหผมนำเสนอมากเลยนะ <laughs> กินต่อกินต่อได้กินต่อได้
ก้อยค่ะ
ก้อยนะฮะ
ก็แต่
เอ๊ะ
เมนูยุเกะใช่ไหมพี่
เดี๋ยวเก่ง
ยุกเกะใช่ไหมไอ้ก้อยคือพี่พี่สาวคุณไม่ใช่เหรอ
แต่ไม่ใช่ค่ะกันนั้นก้อย
อ่ะก้อยเหรออีกแล้ว
อุ้ย
ก้อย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 
ก้อยก้อยก้อยเหรอคนญี่ปุ่นไม่เข้าใจわからないわからないよโอ้นะ โอ้แบบสไตล์ยุค ยุคยุคก้อยนั่นแหละ โอเค ลองชิมดูนะ
ระวังเผ็ดค่ะ
ลองดูนะลองกินดูนะ โอเคมาซื้อ ยุเกะอีสาน โอ้ดีมาก ดีมาก
แล้วพี่ต้องเก่งกระเทียมตามด้วยค่ะ
จริงเหรอ
ก้อยอย่างนี้
โห ดีมากถ้ายุคแก่ญี่ปุ่นนะก็คือจริงๆอาหารเกาหลีนั่นแหละแต่คนญี่ปุ่นชอบกิน อิซากายะทุกที่มีนะใช้เนื้อวัวหรือว่าเนื้อเนื้อม้านะแล้วก็ไข่ดิบ น้ำมันงาแล้วก็ต้องหอมใส่นะแต่ของที่นี่ก้อย
เขาปรุงเหมือนก้อย
ใช่ไหมแล้วก็มีต้นหอมนะแล้วก็ พริก
ข้าวคั่ว
เผ็ดเผ็ดหน่อย
อืม
แล้วก็มีกระกระเทียมอร่อย
รสชาติลองดิ
รสชาติจริงๆอร่อยมากเลยนะ
เห็นมองอยู่นานแล้ว
ใช่ใช่ใช่อันนี้อร่อยมากเลย
อุ้ย อืมกลิ่นข้าวคั่ว
ทำไมล่ะ
อืมอืมอืมอร่อย
อร่อยใช่ไหม
อืมอร่อย
พี่ชอบมากเลยเก็บไมค์กลับหัว สงสารคนตัดต่อเลย
มัน
ปกติไม่ค่อยไม่ค่อยใส่ไมค์ไงปกติ
มันลน
สงสารคนตัดตัดต่อ
เสียงดังเข้ามาที่ไมค์ผมนะปกติ
โอเคค่ะ
โอเคนะโอเคนะ คนตัดต่อเขาจะได้แบบว่า
อุ้ยอร่อยมากเลยอันเนี้ย
คนใจดีมากคิดถึงคนตัดต่อเลยอ่ะอ๋อตัดต่อใครนะ
ใครตัดคะ
ผมนี่แหละ อร่อย
อันนี้อร่อยจริง
เดี๋ยวเดี๋ยวเรายังไม่ได้กินชาบูนี่นะ
อ่ะครับลอง
เนาะ
โอ้
โอ้ก็คือกลิ่นอีสานนั่นแหละ
หอมมากเลยอ่ะ
<laughs> ใช่ใช่กลิ่นอีสานนะเป็นสมุนไพรอะครับหอมตะไคร้นะ ดีมากเลย อันนี้จิ้มจุ่มจัง
ใช่ค่ะแจ่วฮอนค่ะ
ดูเหมือนชาบูญี่ปุ่นแต่แบบกลิ่นจิ้มจุ่ม <laughs> เป็นยังไงฮะ
อุ้ย ถูกไหมนะ
เบาๆเบา
ไม่มันต้องมิกค่ะเขาบอก
เถียงกันแล้ว
ๆมิกอย่างนี้ด้วยเหรอ
ใช่ปะใช่
โอเค
เธอเป็นคนอีสานเธอมาถามใช่ป่ะคนญี่ปุ่นได้ไงเหรอ
ได้ได้ได้ โอ้โหโอเค โอเค เฮ้ยเนื้อดูดีมากเลยนะ
ใช่
โอ้
ใส่แค่นี้ก่อน
ก็ใส่ผักไหม
ได้ค่ะ
ผักด้วยไหม
อยากกินแล้วเหรอ
เมื่อกี้ไปห้องน้ำแล้วล้างมือ
<laughs>
โอเค
ล้างก่อนเข้าเหรอ
เชื่ออ๋อล้างก่อนครับโอเค ไม่สะอาด
เฮ้ยหรือขายขำเหรอ
ไก่สวยไก่สวย
โอเค กินเลยเหรอฮะ
ค่ะ
โอเค ได้ฮะ อย่างนี้เนาะ โอเค กินเนื้อแล้วกันโอเค โดโซโดโซ
มีน้ำด้วยน้ำด้วย
อืมตัก
ทำได้โอ้โหสวยมากเลยคุณตัวสร้างวิธีการใส่ ผมกลัวใส่การบินจะติดตัวตัวสร้าง ที จี หรือจะไปอะไรหรือ เอ็น เอ
ว้าว
บินตรงจากสุวรรณภูมิไปดอนเมือง
โอ้ ใกล้กัน โอเค
แล้วจะใส่ให้หมดเหรอคะ
โอ้โหหอมจิ้มจุ่มมากเลยล่ะ จิบจิบจิบ อืมอร่อยมาก うまい。おいしい。
แต่กลิ่นสมุนไพรหอมมากเลยอะ
อ่าหอมสมุนไพรคนญี่ปุ่นชอบแน่เลยอ่ะ うまいแซ่บเลยเด้อ อืม เอ๊ะโดนใจอ่ะ เนื้อของไทยก็อร่อยนะ เอ๊ะ นิ่มอ่ะผมชอบที่แบบเนื้อแดงอ่ะไขมันน้อยนะ เนื้อแดงแต่นิ่มอ่ะนิ่ม
อืม
ไม่เหมือนวากิวญี่ปุ่นที่แบบไขมันเยอะๆนะ อันนี้เนื้อสีแดงแล้วก็เคี้ยวแล้วแบบหอม หอมเหมือนหอมบีฟอะหอมบีฟมากเลย
อืม ซุปอร่อยอ่ะ
อืมโอ้ย
กินญี่ปุ่นมา
ซุปอะจิ้มจุ่ม
เดี๋ยว
ตามสกัดกินแบบนี้ไม่ไม่สุภาพใช่ไหม
<laughs> ไม่กินได้กินได้ค่ะ
เออจิ้มจุ่ม <laughs> รู้สึกจิ้มจุ่มนะอร่อยนะเออรสชาติดีรสชาติดี
อืม อืมอร่อย
ทุกอย่างมี แบบ character เนาะ อาหารที่นี่อืม
เขาบอกว่าตับอร่อยค่ะ
ตับอร่อยกินตับนะ
ใช่
โอ้โหมีตับด้วยนะ ตับไก่ อืม อร่อย แต่ อาหารอีสาน <laughs> นั่นแหละ อืมผมว่านะวางไว้ตัวแบบนี้นะมี เหมือนกับ entertain แบบนี้นะทำให้แบบรู้สึกว่าคนญี่ปุ่นอ่ะ ทำให้ดีใจอ่ะ ยี่สิบ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่มขึ้น อาจจะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ก็ได้นะจริงๆอ่ะ คืออันนี้วัฒนธรรมที่ เข้ามาแล้วอิซากายะสไตล์แต่ว่า อีสานก็มีวัฒนธรรมของอีสานอยู่แล้วนะอันนี้ matching ตรงนี้แล้วว่าทำให้แบบ ส่งวัฒนธรรมอ่ะทำให้แบบ value ขึ้นเลยนะก็เลยคนญี่ปุ่นมาที่นี่ก็น่าจะดีใจคน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์คนไทยมาก็ น่าจะดีใจ สามสิบเปอร์เซ็นต์เพิ่มหรือเปล่าถ้าคนไทยนะก็จะน่าจะดีใจที่ได้กินอาหารของประเทศตัวเองอ่ะแต่ว่าแบบสไตล์ญี่ปุ่น อิซากายะสไตล์ เออบรรยากาศแบบทำให้สนุก แต่ภาคมาก็อยู่กันหมดนี่ นะแต่อันนี้ไอเดียที่น่าสนใจดีแล้วสิ่งสำคัญนะ เขาตั้งใจทำทุกอย่างไม่ได้เล่นๆนะเมื่อกี้ผมไปห้องน้ำแล้ว โห แค่วาดรูปอันหนึ่งก็ศิลปะที่เขาคิดขึ้นมาแบบ detail มากเลยนะเออทุกมุมนะฮะเขาก็ ตั้งใจ decorate แล้วก็มี story นะฮะ ใช่ใช่ผมชอบเลยนะครับเรื่องนี้แหละทำให้ value ขึ้นระหว่างสองประเทศ เนาะขอบคุณมากตัวสั้น คุณฟังอยู่หรือเปล่า มอนแต่โม่
กลัวมันน้ำหมดไง
เอ้ย
มันจะมันจะแห้งแล้ว
รุ่นพี่พูดพูดยาวไปเลย
น้ำไม่เหลือแล้วเนี่ย
โอ้โห เดี๋ยวจะรสชาติเข้มข้นขึ้นไปอ่ะ ใส่น้ำเพิ่มได้
โอเค
นะ ใจต่อ ทำงานกันแค่นี้แหละ ครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับขอบคุณที่ร้านชื่อว่าอะไรนะครับ
อีล่าอีสานกายะค่ะ
อีล่าอีสานขยะ
อีล่า
อีล่าอีสานขยะครับ โอ้ยอันนี้อะไรอ่ะตัวสั่งนี้อะไรหรอลาบลาบลาบเป็ดเป็ด
ลาบเป็ดค่ะ เป็ด
เป็ดนะไม่ใช่เป็ด
เป็ดเป็ด โอ้ขอบมากเลย ขอบที่สุดที่ผมเคยกินกันเลย อืม ต้องกินอันนั้นแล้วล่ะ โบสูงสูงนะ
เอาไปทาวเวอร์
โบสูงสูงนะชื่ออะไรนะ
ไฮ ไฮ ไฮบอล
อายอาย อายอายเดี๋ยวปิดปิดปิดกล้องก่อนเดี๋ยวค่อย กินโบสูงสูง
กล้องสั่นนะพี่กล้องสั่น
ไม่แต่เวลาแล้วหรอ